โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพร้อมน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องพบพร้อมน้องแหล่มื้อนี้กับป้าโต อยู่ป่าอยู่ดงเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ป้าผู้ อยู่บ่อนเอาพื้นมื้อนี้ แต่ก็บ่ได้มาเอาพื้นดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวป่าขี้เหล็ก มาเก็บขี้เหล็กกับแม่ตู้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยทางแม่ตู้เพิ่นก็เข้าไปหาเบิ่งก่อนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะป้าผู้ มีแต่เสียงนกเนาะพี่น้อง จิบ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 อยู่ โดยป้าสิเข้าไปทางนี้เลยเนาะ บ่ฮู้ว่ามีหรือบ่เขาไปเบิ่งก่อนแม่ตู้เพิ่นไปเบิ่งก่อนแล้วเนาะ ป้ามันอยากหกแน่ แถวนี้ก็เขาเจ้าก็เคยมาเอาพื้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่เองก็เคยมาอยู่ ป้าผู้ แถวนี้ก็มีป่าขี้เหล็กแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เขาไปเบิ่งกันเลยว่าสิมีหรือบ่เนาะ โดย อืม มากับแม่ตู้เพิ่นสองคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ้าโต ผู้อยู่ทางในผู้ ตรงในทางเขามาอีก นี่ต้นนะ ผู้มีหอนน้ำเนาะ น้ำแขวเลื่อยก็มี ผู้ มีอยู่ไหมเท่า ต้นขี้เหล็กเนาะพี่น้องนี่ อ่าตัว หกเติบ แต่ว่าเอาผ้าทางเข้ามา อ่าตัว เออเด้มีอยู่เด้
นี่ดิ
อ่าสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
เลย มื้อวานนี่ก็มาติ
บ้านนี้ก็มาสบายดี
เลย
ไม่ทำชั่วโมงเลยว่า
แต่จักปั้นสมื้อวานนี้
บ้านนี้ได้เช่า
ฮะ
เช่า เช่าหก
สะหกปั้นโห ว้าได้หลายอีหลีเนาะ
หลาย
อ่ามื้อนี้ก็เลยมาหาอีกเนาะ
นี่ก็หาอีก
เด้ได้แม่เฒ่ามีอยู่เด้
นี่เลย หก ไม่เฮาเลยว่ามันหก
อืม
มันหก
มื้อวานนี่เดี๋ยวบ่ได้มาฮอดพี่เนาะ อืม เก็บเอายอดอ่อนๆมันเนาะพี่น้องเด้ น้อยๆก็เอา
เออน้อยจังเนี่ยอ๋อ
เมื่อต้ม มาเก็บผักขี้เหล็กมื้อนี้ มื้อวานนี้เฮาบ่ได้มามื้อวาน รถกระตีนหัวมื้อวานนี้
เนี่ยเด็กเอาปานนี้ละอันนี้ก็เอา
เอาเมื่อเฮ็ดกินบ่หรือว่าขายนี่นะ
โอ้ยมือใครเขาปลานี่
โอ้เอาเมื่ออันตัวตัวมันอ่อนๆนี่เนาะ
น้อยจำนี้ก็ ตัวอ่อนๆฮะ แก่ไปถึงต้องมีเพื่อ
มีอยู่เด้เด้
ที่น่าได้สิบห้า
อืม
วันนี้ ยอดอันแค่นี้หากเด็ดเอา
เห็นเขาเจ้าขายอยู่ตลาดกันหลายอยู่เด้เห็นเป็นปั่นเป็นปั่นขาย
นั่นน่ะล่ะ ได้เช้าก็
คิดว่าเก็บเมื่อกินซะดอก <laughs>
หมดแล้ว ไม่กินเลย
เข้ามาในป่าก็หนาวๆอุ่นๆหน่อยหนึ่ง
อืม
บ่ได้หนาวแห้งปานใด
หมดแล้วมาแล้วก็ที่แห้งๆมาได้ อยู่กับเพื่อนเถอะ นาแท้ว่า
เอาเบิดได้อ่อนๆหน่อยๆนี่
เอาน้อยๆนี่ก็เอาพูดเอา
นี่ อ่อนๆเลย คิดว่ามันสิบ่มีเนาะเขามาเบิ่งก็มีเซยซะ ก็พอได้ฮูดอยู่ดอก พอได้เก็บ
ก็จะก้อยก็จะมีมันทุก เขาจะเก็บ
เจ้าว่าขายดีไปจักเนาะอยู่ตลาด
ขายดีได้ปลาหมอ
อืม
ว่านี่ ไปเขาเลิกเฮ็ด
เฮาก็ยังมักกินในอ่อมขี้เหล็กนี่ ใส่หอยใส่ใส่หลายอย่างเนาะ
ใช่ฮอแล้วก็ใช่กระดูกหมู
อืมใส่กระดูกหมูแล้วก็ใส่หนังก็ได้
ใช่นั่งก็ได้
หนังเค็มมันดิ <laughs>
เฮ็ดโดนมัน ว่าเด็กได้ทุงนี้ก็ตาคนเลย
อืม
นั่งไปคิดหาสักทีขึ้นมาแล้ว นี่คือเอามาตามหลัง ไปผู้เดียวทุกยาม
ขี่รถเขามาจอดอยู่ในนี่เนาะพี่น้อง แล้วก็เขามาเก็บ <laughs>
ต้องระวังเลยเด้อลูก
เอ้ยหันแหละแนมเบิ่งอยู่
นี่เด้อเด้อ เดี๋ยวจะคิดถึง มีรถมาละ
แม่เฒ่าเพิ่นเก็บใส่กระตาแท้ทั้งน้องแหละสิเก็บใส่อันถุงยางเนาะ
แล้ว
ได้ขายดีซะเนาะ
ใจดีแล้ว ไอ้พวกเราโอ้ยตอนเขา ค่อยเฮานั้นเก่งที่ฉลาดดีตอนนี้แล้วค่อยเฮา
มาเอาทางนี้ก่อนบัดนี้ ค่าแต่มันหกมันมีแต่น้ำนี่เลย <laughs> อึบ ปลูกพี่น้อง ยอดบักงามๆ ใบมันก็หูดเอาก็ได้เนาะ คันว่าบ่หูดเอาบัดเมื่อฮอดเฮือนมันยังสิได้หูดอีก หูดเอาพี่น้องเฮ้ย อ้าตัว ยอดงามๆเลย ทางแม่เฒ่าเพิ่นเก็บทั้งพุ่นเนาะ ใบอ่อนๆก็หูดเอา เอาไปเอามาแถวนี้ป่าขี้เหล็กทั้งเบิด พื้นก็บ่ค่อยมีหลาย <laughs>
มื้อเช้ามื้ออื่นมาแต่เช้ามาทำมื้อนี้ได้บ่อยู่ เอ้
หืม
มื้ออื่นมาทำเช้าทำนี้ได้บ่อื่น กูกองท่าน
พังมึงก่อนมื้ออื่นก็สิมาเก็บอีกบ่
มื้ออื่นกูกองท่านได้
เออสิกองถ่านมื้ออื่นคิดว่าสิมาเก็บอีกซะดอก <laughs> ได้แล้วบ่ค้างค้างอัน
มันโทรมื้อนี้แล้ว
ค้างเตาถ่านได้แล้ว
ได้แล้วได้จัดคือว่านี่
อืม
สองลง
ได้แล้วก็กองถ่านแล้วเนาะบัดนี้
ทีเล็กกันโทรแล้วได้ให้เราโทร
อืม เบิดบนนี้แล้วก็เบิดเลยเนาะ บ่มีบนเก็บแล้ว <laughs> โอ้ตัวอยู่สูงก็มี
นี่ตามันเด้อ
เข้าบ่ได้มีแต่น้ำ
นี่คำสั่งนี้
ขูดเอาใบอ่อนๆ อืม เฮาก็มาแต่ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วก็ ว่าสิออกไปใส่น้ำมันรถ มาก็เลยเห็นเจ้า
หัวนี่กองว่าได้
<laughs> ยังก็หาก็ได้หาหกล้อนี่นะ ยังสิหาตืมอยู่พุ่นน่ะ หาตัดตืมอยู่ ใบอ่อนงามไปเลย เออ โอ้ยน้ำขูดแล้วบัดนี้ ไปแอนนามานำหลังติจักเพิ่นมาฮอดไสแล้วเนาะ น้ำเกาะเสือพู้
ที่ที่กับเป็นงานก็มาไปดูกู
ใบงามๆ มีแต่เสียงนก อันนี้เริ่มแก่แล้วใบแบบนี้ ใบตัวใดแก่ก็บ่เอาเนาะ เอาแต่ใบอ่อน อืม
เบอร์เบอร์เบอร์ไหมหัวเบอร์ที่เล็ก
<laughs>
เยอะเบอร์
ไปเก็บใบไม้พอแห้งแล้วเนาะ <laughs> ว้าเสียงยนต์บ่นะ อืมมาแถวไม่เฒ่าเพิ่นก็บัดนี้ เอาใบอ่อนๆ ก็มีพอได้เก็บอยู่อ้อจะเก็บจนสิเต็มกระตาเลย ไวเลย
นะคือเอาคือเอา
โอ้
ยอดมันก็เด็ดโล เด็ดยอดชนิดมันก็เด็ด
อืม ป้ายามหนาวมากอะ แตกเบิ่นเอามืออิหยังกะ
โอ้
ซบก็แตก
มันโกงตื้อไปลำหมด เด็ดทาง
แน่มึงอยู่รถก็ได้
แน่ไม่ได้ลุกมือ คือป้าคือแค่วด้วยก็ไปบ่
อยู่หันแล้ว มีพอได้หูดอยู่ หูดเอาใบอ่อนๆ บ่แม่นเราอยู่ทางพุ่นบ่เนาะ ยันว่าเราบ่ฮู้ว่าเจ้ามาพี่
แค่นี้มันดู
โอ้
ตัวหน้ามือ มีน้ำสิใช้ได้
น้ำเด้อแม่เฒ่าเอ้ย
มีน้ำก็ได้ไปได้ มี
เป็นแบบใดเป็นอันเขาอันบักอัน กกขี้เหล็กลงนี่จนแห้งเบิด ตัวนี้ก็ตัวมันเกิด
ไม่
มันเกิดใหม่
ไปก็ไปถึงนี่ ยังเมาคือไปไป
โอ้ ใบแดงๆอ่อนๆนะพี่น้องโอ้ เสียงรถไถภายนอกน่ะเนาะ
ยันรถไถอีแม่โบ
จักว่าเราตันทางเราบ่จัก
เออ ว่านี่คือมันจอดทั้งกงง ว่า มันไม่ใช่ยากมามาดู ไปหาที่เรื่องที่ไม่รู้ มันไม่ว่ามีกัน อืม เอาไปที่นั่ง
อ้าว เสียงรถคือเงียบแล้วบัดนี้ ว่าเสียงรถเงียบไปแล้ววะ หรือว่าเราบ่ได้มาทางนี้บ่
เอออันนี้เราของผู้นี้
หรือว่าเป็นรถเขาเจ้า
มา
มีพอได้เก็บอยู่โอ้
กันกันห้ากันก็งง
อ่าตัว โอ้ อ่าโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยถ้าน้องแหล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทั้งพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อ โดยมื้อนี้ก็มาเก็บ ผักขี้เหล็กกับแม่ตู้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย แต่คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ